สัญลักษณ์ต่อไปนะคะ เป็นสัญลักษณ์ F นะคะ หรือพันหนึ่งควักนะคะ วิธีถักพันหนึ่งควักก็คือจะขึ้นด้วยโซ่สามเป็นหลักแรกนะคะ หลังจากนั้นเราจะพันหัวเข็มนะคะ ก่อนจิ้มลงหลัก นะคะ ดึงด้ายขึ้นมาให้มีความสูงเท่าประมาณเกือบเท่าประมาณโซ่สามนะคะ เกี่ยวได้อีกครั้งหนึ่งปลดสองนะคะ เกี่ยวอีกครั้งหนึ่งปลดสอง อีกครั้งนะคะ พันหัวเข็ม จิ้มลงหลัก ดึงด้ายขึ้นมาให้สูงนะคะ สูงให้เท่าๆกันทุกหลักด้วยนะคะ เกี่ยวปลดสอง ดึงด้ายปลดสอง นะคะ อันนี้คือวิธีถัก F หรือพันหนึ่งควัก ทีนี้สัญลักษณ์ F เนี่ยค่ะ จะถูกนำไปใช้รวมกับตัวอื่นอีกเยอะแยะมากมายเลย มันก็จะมี วี เอฟ เอ่อ ลด F เพิ่ม F ห้าหลัก สามหลักอะไรก็ว่าไปแล้วแต่ pattern หรือว่าลด X นะคะ วิธีถัก F แบบเพิ่มนะคะ อันนี้ครูครูขยับโซ่ให้ดูในหลักถัดไปนะคะ วิธีถักเพิ่มหลักนะคะ สมมุติว่าใน pattern เขามี F อยู่ห้าหลักอยู่ในหลักเดียวกัน เราก็ถักย้ำในหลักเดิมค่ะ ห้าครั้ง สมมุติว่าสัญลักษณ์เขาเป็นปลายหัวเปิดนะคะ เป็น F แต่ละหลักแต่ละหลัก เนี่ยหลักเดิมครั้งที่สองเห็นไหมคะ อ่า หลักเดิมครั้งที่สาม อ่า หลักเดิมครั้งที่สี่ สมมุติในใน pattern เขาให้เราเบิ้ลไว้ห้าหลัก อ่า อันนี้เป็นวิธีขยายนะคะ ก็คือในหนึ่งหลัก เห็นไหมคะ ในหลักเนี้ยจะมี F อยู่ห้าหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ อันนี้ในกรณีที่ pattern ให้ขยาย อาจจะเพิ่มสามหลัก เพิ่มห้าหลักอะไรก็แล้วแต่ pattern ก็จะว่ากันไป แล้วมันมีอีก เอ่อ เป็นอีกแบบหนึ่งก็คือในกรณีที่ลด ลดหลักนะคะ อย่างพวกกลีบดอกไม้หรือว่าถักที่มันเป็นปุ่มๆอะไรเงี้ยค่ะ เขาจะใช้ F ลดหลัก วิธีถักก็คือ เราจะถัก F หลักที่หนึ่งก่อนนะคะ ปลดสองค้างไว้นะคะ พันหัวเข็ม จิ้มลงหลัก ดึงด้ายขึ้นมานะคะ ปลดสอง ค้างไว้ อ่ะ ครูสมมติว่า pattern อันนี้เขาให้เอา เอ่อ F สี่หลักแล้วรวบทีเดียวแล้วกันนะ ก็พันหัวเข็ม จิ้มลงหลักถัดไป หรืออาจจะเป็นหลักเดียวกันก็ได้ เราก็ดูใน pattern เอา ปลดดึงด้ายขึ้นมาค้างไว้ พันหัวเข็ม หลักถัดไป ดึงด้ายขึ้นมา ปลดสองค้างไว้ พอปลดสองค้างไว้ครบตามจำนวนที่ pattern เขาเขียนไว้ อย่างในกรณีนี้ครูสมมติว่าเป็นสี่หลักนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งเห็นไหมคะ ค้างไว้หนึ่ง ค้างไว้สอง ค้างไว้สาม ค้างไว้สี่ แล้วเราค่อยเกี่ยวรวบทีเดียว อ่า เนี่ยเราก็จะได้ F หนึ่ง สอง สาม สี่หลัก เหลือเป็นหลักเดียว อ่ะ อันนี้ในกรณีที่เขา เอ่อจะทำ pattern ที่เป็นดอกเป็นพุ่มเป็นปมแบบว่าเป็นสวยๆอะไรเงี้ยมันจะบานๆมาหุบๆอะไรเงี้ยเขาใช้ pattern รูปสัญลักษณ์ประมาณนี้ ทีนี้เวลาเราถักวงกลมก็จะมีอีกสัญลักษณ์หนึ่งที่เขาใช้ก็คือจุดดำนะคะจุดดำหรือเลื่อนห่วงใน pattern จะเป็นจุดสีดำๆเลยอยู่ระหว่างแถวระหว่างเป็นตัวจบแถวนะคะจุดดำหรือเลื่อนห่วงมีวิธีถักดังนี้คือเขาจะใช้เก็บหลักสุดท้ายกับหลักแรกให้ชนกันนะคะสมมุติว่าอันนี้คือหลักสุดท้ายที่เราถักในชิ้นงาน นะคะอันนี้คือหลักแรกวิธีถักจุดดำก็คือจิ้มเข้าไปในโซ่เลยนะคะ ดึงด้ายผ่านหลักที่หนึ่งและหลักสุดท้ายทีเดียว อ่าอันนี้คือจุดดำอีกครั้งนะคะ สมมุติจะจบแถวนี้แล้วอันนี้คือหลักสุดท้ายที่เราถัก อันนี้คือหลักแรกที่เราเริ่มไว้ นะคะจิ้มลงไปบนหัวหลักแรก เกี่ยวด้ายผ่าน ดึงตลอด อ่าอันนี้คือจุดดำเห็นไหมคะชิ้นงานหลักสุดท้ายกับหลักแรกจะชนกันนะคะ ใช้ในเวลาถักชิ้นงานที่เป็นวงกลม ที่ต้องจบแถวจบรอบหรือถ้าชิ้นงานสี่เหลี่ยมก็คือรอบต่อไป ทุกครั้งจะต้องจุดดำก่อนขึ้นแถวใหม่นะคะ โอเคอันนี้เป็นสัญลักษณ์ที่เราเรียนกันนะคะ